เปิดภาพมาก็ พาชมธรรมชาติลงถ้ำ พาเดินลงถ้ำ พาลงถ้ำ อ๋อดอกไม้งามพี่น้อง ดอกไม้งามดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บนเขา บนภูเขา พาลงถ้ำ ชมน้ำไหล ชมน้ำไหลบนเขาธรรมชาติบ้านเฮา ลงถ้ำพาลงถ้ำพี่น้อง พาลงถ้ำลงคลองน้ำ พาลงคลองน้ำไหล ธรรมชาติ ลงคลองน้ำไหลธรรมชาติบ้านเฮา โอ้น้ำตกบ้านพี่น้อง น้ำตกแบบบ้านเฮา มึงน้ำไหลเอาดอกไม้สวย ดอกไม้ ชมน้ำไหลตามร่องน้ำ ตามคลองน้ำ ไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเฮา คลองน้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเรา หินสวยครับพี่น้อง พาชมคลองน้ำไหลธรรมชาติ บ้านเรา พาลงถ้ำพาลงถ้ำ พาชมถ้ำ ชมคลองน้ำไหลธรรมชาติ อ้าวหินแตกสวยบ่พี่น้อง หินแตกสวยงาม พาชมหินแตกสวยงามธรรมชาติ น้ำไหลลงจากเขา น้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเฮา ทางน้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเรา อ้าวมาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย และขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุ เจริญพร